สังเกตอาการเหมือนไอ้หาทางไปต่อน้องสัมผัสบอกพอหรือว่ามีน้อบอกแม่ อายแค่ความรู้สึกของเขาบอกว่าเป็นเพื่อนสาวที่เขาโดนรังแก หลบมาอาศัยเพียงเพื่อซ่อมใจที่อ่อนแอในฐานะเพื่อนแท้คือคำที่อายบอกมา เฮ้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  เห็นพี่ทานะมีน้ำตาผสมหาลงไหลเห็นพี่ทานะมีน้ำตาผสมหาลงไหลเห็นพี่ชายกับใจคนที่มีความบอกอย่างว่าแต่น้องนั้นก็มันอยู่ทางใจว่าพี่ชายที่หักจริงทางน้องสายตาป้องกับผ่านอายบ่ผ่านแต่หลักฐานบ่แน่นก็อยู่ไกลสวยงามกันคำถามที่รุมเราหัวใจน้องก็ทนเก็บไว้น้ำตาอย่าได้คิดมา การเขาคนนั้นทนอยู่ด้วยความลำบากในฐานะคนรักก็อยากให้เขากังวล ที่ต้องอดทนเพราะอายคือคนของใจเก็บอาการเอาไว้บ่ให้น้ำตาร่วงหล่นถึงแม้ข้างในยอมรับว่าใจสับสนการเข้ามาเล่นกลตอนใจดึงอายไป หลอก ฮ่าฮ่า เอาป้อนส่งท้ายมวนเรากับพี่น้อง สายตาป้องบ่ขมองเข้ามาถ้าเป็นหมูสายตาป้องบ่ขมองเข้ามาถ้าเป็นหมูฟังคนสู่ตะคิวใส่ลายบอกงามอายกับเก่านั่งเดียวเจ้าบ่มวนมีสุขย้อนความทุกข์ส่งมาทางน้องเขาเกี่ยวข้องแนวใดน้องพี่ลักษณะจังสิมันเป็นเพื่อนหรือแฟนคนแมนคือแฟนแบบเป็นทางการไอ้เคยสาบานว่าน้องผู้เดียวแข็งแกร่งว่าเขาเข้ามาฐานะน้องเริ่มคลอนแคลนไอ้เลือกเขามาแทนบ่ต้องไปแกล้งว่าเป็นเพื่อนสาวเฮ้ให้เขาเข้ามาแนวนี้ให้เขาเข้ามาแนวนี้พวกน้องที่สี่ก็อยากมีแฟนใหม่น้องเต็มใจรีบไปอยู่แล้วยังอายแค่ว่ามาบ่ต้องลีลาว่าเขาเป็นเพื่อนจะสั่นจะเตือนบอกน้องก็ได้ เรื่องของหัวใจ อย่าตัวน้อง ขอบคุณค่ะ บ่ได้หัวกันเก่าผู้สาวบ้านไกลจะบุญงานพระธาตุแต่โดนสวนหลายปีเพราะข่าวจากอ้ายบ่มีเพราะข่าวจากอ้ายบ่มีงานพระธาตุปีนี้คงบ่มีสองเฮาเงาเงาหัวใจมันเศร้าเงาเงาแล้วหัวใจมันเศร้ากินเฮาเป็นแค่เพื่อนเก่านุ่มสารคามไปคงบ่อยากเว้า น้องผู้อยู่ไกลไปแม่ยาเราสิหาไกลแม่ไปแม่ยาก็เราสิหาไกลแม่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ย คนไกล ผู้สาวบ้านไกลจะบุญงานพระธาตุได้โดนสวนหลายปีเพราะข่าวจากอ้ายบ่มีเพราะข่าวจากอ้ายบ่มีงานพระธาตุปีนี้ก็คงบ่มีสองเฮาเงาเงาหัวใจมันเศร้า ต้องเหงาและหัวใจมันเศร้าเห็นเอาเป็นแค่แฟนเก่าลูกสาวและข้างแต่ก็ว่าหน้าเก่าน้องผู้อยู่ไกลคอยเป็นแม่ยาหรือสิฮักได้แม่ไปแม่ยาหรือสิฮักได้แน่บ่สนบ่แค่คนไกลเอ่ย คนไกล
ส่วนของงานเพลงตอนน้องแน่ๆตัวแฟนว่าจังใด สุดสายใจเพชรบ้านแพง วันนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กราบขอบพระคุณท่านนายอำเภอห้วยทับทันท่านผู้กำกับท่านรองผู้กำกับ เจ้าหน้าที่ ทุกท่านทุกนายครับที่ ให้เกียรติมาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในงานสำหรับค่ำคืนนี้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอกราบขอบคุณท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ กราบขอบคุณไปยังท่านนายก ท่านรองนายก คุณพ่อกำนัน คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการทุกท่านที่มีส่วนร่วมในงาน เอาได้เวลาเวลา จากนี้ผู้อยู่คอยมีชัยผู้ไปคอยมีโชค ขอให้แฟนๆขอให้ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอพี่น้องเจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรงหายทุกข์หายโศกหายพยาธิโรคข้าเด้อ พี่น้องคิดเงินขอให้เป็นเงินครับ พี่น้องคิดทองขอให้เป็นทอง ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา ประกอบธุรกิจการงานใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะครับ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวย ขอให้เงินไหลน่องทองไหลมา การแสดงของพวกเราตั้งแต่นาทีต้นจนถึงนาทีสุดท้ายขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วย สำหรับการแสดงบนเวที
สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามเช้า ของวันที่
ขี่ม้า
วันที่อะไรก่อน
โอ้เขียวขี่ม้า
ที่เจ็ดแล้ว
ไม่เขียวสาหร่ายออกกามิ
เขียวขี่ม้า
โอ้โต เขียวสาหร่ายออกกามิ
ยังภาพมาเลยยัง
สุดเขียวเขียวหยัง
เขียวยัง
ที่สุด
สาหร่ายออกกามิ เขียวขี่ม้า
เดี๋ยวขี่มา
เขียวขี่ม้า
บ่เป็นเขียวขี่ม้าเด้
เขียวขี่ม้า
เหยียบ
ขี่ม้า
เขาเหยียบพัง
มานำกันเด้อ
เจ้าเจ้าต้องให้เรายางก็เลยตั้งเหยียบหนาแล้วจังขวมลง เอา
เอาลงขั้นไหนเนี่ย
มันมันมันออกไม่ได้อะมอน
อะไรทำอะไรอ่ะ
ห่วงหางมันออกไม่ได้อะมอนโอเค
นี่ดิ เอา
สาหร่ายวากาเมะ ชุดสีเขียวสาหร่ายวากาเมะ
มันมีเขียวอื่นบ่นอกจากว่ากะมี
เขียวอึมลืม
เขียวใบชาชีเมโจไตชิเมโจไต
เขียวเขียวอึมลืมเขียวเขียวปีปี
เขียวอุ้ย เขียวปีปีคือสีขีตะแหละ
อุ้ย ของมันขาวอยู่เด้อ
ไอ้เบิ้ง
มันขาวอยู่เด้อ
กูมาเสียจากแมนมึงใครจะมาแต่กูล่ะมึงมาเปิดของมึงกับเบิ้งเบิ้งเถื่อ
โอ้ย ขาวอยู่
มึงไม่เปิดของมึงให้เขาดูค่ะ
มันเอาอันอันเป็ดโปไหมล่าง โอ้โห
มึง
ขอบคุณมัน
ร้านใส่อีก
ร้านไส้ยิกเลย
เอามันคือจะบ่ได้มานำหาหลานหลังเวทีบอกคือจังเห็นอยู่
นั่นบักฮานี่บ่นัดมุกกูอีกแล้ว
ไอ้ยังเกาะ
เมื่อคืนบ้านเล่าบอกมานำหาหลาน
มึงคาดหวังว่ากูฉลาดเนี่ยแต่ว่าความจริงกูโง่
เอา
โง่อีหลีโอ้เห็นแล้วล่ะ อันนี้ลูกเขาใหญ่เพราะแห้งละล้านบักอันนั้นน่ะ เมื่อนี้ลูกมันใหญ่เพราะแห้งแล้วบักน้อยน่ะ อีหลีแต่ว่าตอนนี้กันไปอยู่ไส
กับเตยล่าครับพี่น้องครับกับเตยล่าสวัสดี ครับวันนี้ครับเข้าไปรับมันที่เอ่อโนนนาไร่ครับผมจังหวัดสุรินทร์ไปกันต่อไปช่วยใจฝากลูกกันต่อครับผมขอบคุณกำลังใจออนไลน์ครับผม จาก พี่น้องทุกคน นี่ครับผมจากพี่สาวกำลังใจไดมอนด์ แล้วก็มื้อนี้ครับพี่น้องครับได้บักม่วง <laughs> มื้อนี้นะได้บักม่วงเดี๋ยวบรรยากาศคลิปบักม่วงนี่จะไปได้ไหนเดี๋ยวลงไปทางเพจแล้วเดี๋ยวจะเอาตัดให้พี่น้องเบิ่งกันครับผมเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับวันนี้ขออำลาพาจากพี่น้องกันเพียงเท่านี้ละแต่พอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณน้องก็แล้วก็แชร์ก็ติดตามคือเก่าคือเดิมครับผมเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับไปจวดก่อนขอบตาแบบว่าต้องการพักผ่อนแล้ว <laughs> เออ จ้าเอ๋ ครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มาแล้ว แล้วลงฉากพี่น้องเบิ้ง <laughs> อุ้ย สะออนไร มันซุปอะไรมันซุปลงคออะไรพี่น้องได้ซุปใส่หัวเลยพนะพี่โอ้พี่น้องเบิ้งความคำแพงโอ้ นี่นะครับผมนี่คือจอมยุทธ มาบุกถึงที่ห้วยทับทันศรีสะเกษครับพี่น้อง พี่จอมยุทธไดมอนด์มาถึงแล้วหลังจากที่พูดไปเมื่อวานว่าอยากกินบักม่วงครับพี่น้องพี่น้องเพิ่ง ได้ยังไม่อีกแล้ววันนี้โอ้บุญเนาะโอ้ย สุดๆไปเลย ป๊าด โอ้ย อยากได้อิหยังพี่น้องก็หามาฝากมาต้อน ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับผม โอ้ย ได้ทั้งพวงมาลัย โอ้ หอมแรง หอม หอมพู้นน่ะ โอ้ ได้กำลังใจได้ฮอดแหวนนิ้ว กำลังใจแบบ โอ้ ล้นหลามมันอาญะเต็ม โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ความรักความแพงความเมตตาจากพี่น้องทางศรีสะเกษ ทางศรีสะเกษนี่รักไดมอนด์หลายๆเด้ ห้วยทับทัน บัดทีนี้มื้อนั้นอยากจ่มว่าอยากกินบักม่วง ได้บักม่วงอยากกินบักม่วง มื้อนี้ได้บักม่วงอีกบัดนี้ มื้อนี้เราสิจ่มเอาอิหยังดีพี่น้อง เราสิจ่มว่าเอาอิหยังดี <laughs> จักสิเอาอิหยัง เอาไว้ก่อน เดี๋ยวคิดออกเดี๋ยวสิมาบอกพี่น้องดอกว่าอยากได้อิหยัง หรือว่าผู้ใดอยากเอาอิหยังมาฝากก็ได้ครับผม มันสิรับไปเบิดซุอย่างล่ะผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีหลีครับผม ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณอีแม่ เอาบักม่วงมาฝากบักหลายหน่วย ก็สิกะว่าเบิดมื้อเบิดคืนนี่คือบ่ต้องกินหยังแล้วนอกจากบักม่วงครับผม เราก็สินี่ล่ะ เราสินั่งจับกุมท้องไปนำกันครับผม <laughs> ขอบคุณครับผม ขอบคุณความเมตตา พบกันคลิปหน้า รักทุกคนนะครับ ขอบคุณพี่น้องชาวศรีสะเกษด้วย เจอกันใหม่ครับ